อาชีพของเราก็อยู่กับความร้อนตลอดทั้งวัน แต่จะต้องใส่แมสทำให้ผิวของเราหมองคล้ำ มีฝ้ากระริ้วรอย จุดด่างดำ มีตัวช่วยดีๆค่ะ ตัวนี้มาแรงมากเลยนะคะ ลูกๆแนะนำนิสิตเซรั่ม เซรั่มเกลือหิมาลายัน จากสารสกัดธรรมชาติ ห้า ชนิดค่ะ เนื้อเซรั่มเข้มข้น ช่วยฟื้นฟูสุขภาพผิว ผิวนุ่มชุ่มชื้น คืนความสดใสให้กับผิว รอยฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนลง รูขุมขนกระชับ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ น้ำหอม น้ำมัน พาราเบน คนผิวแพ้ง่าย ใช้ได้เลยนะคะ มีอย.รับรองค่ะ นิสิตเซรั่ม เซรั่มเกลือหิมาลายัน ใช้ตอนเช้าและก่อนนอน ผิวหน้านุ่มขึ้น เนียนขึ้น แต่งหน้าติดทนนานตลอดทั้งวัน ลูกค้าถามค่ะ อยู่หน้าเตาทั้งวัน ทำไมหน้ายังขาวใสอยู่ ทำให้เรารู้สึกภูมิใจ ดูสวยสมวัยของเรานะคะ หาซื้อก็ง่าย ราคาก็สบายกระเป๋า มีจำหน่ายที่ watsons หรือจะสั่งทางออนไลน์ที่เพจได้เลยนะคะ คุ้มค่า คุ้มราคาค่ะ